ครับชมเส้าหลินเสร็จแล้วครับ จบเรียบร้อยแล้ว เจอกันที่ไหนก็ไม่รู้ พักพวกหายไปหมดแล้วครับนี่ครับลงละครนะ ที่เล่นเส้าหลินนะฮะ อยู่ข้างหลังเรานี้นะครับ เป็นรูปถ่าย ที่ผ่านมานะครับ คงใครไม่เห็นเลยครับ ไปอยู่ไหนกันแล้วจ๊ะ นี่คือทางออก ไปไหนกันหมด อ้าววิไลวันอยู่นี่เอง อ้าวห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บฉี่แป๊บหนึ่งแป๊บเดียว อ่ะงั้นไปก็ได้ ไป เห็นบางคนก็ยังฉี่อยู่เลย
โอเคครับ
ไม่ให้สแกน ให้สแกนมันไม่ขึ้น ให้เราตัด
โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวเราเดินผ่านตรงนี้นะครับ จะเป็นร้านขายของ souvenir นะครับ
เขียนแล้วก็เป็น คนเล่นกังฟู
คุณมีที่นั่งป่ะ ฉันรอคุณไม่ได้เพราะฉันต้องรีบมาถ่ายทำ ฉันต้องมา production เฮ้ยรออะไรฉัน นั่งหน้าสุด ก็จับฉันไปนั่ง block side นะ block side ร้านขายของนะตอนนี้ ตอนนี้ก็ร้านละลายซับอะไร
เขาให้ซื้อของกันนะคุณไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ย ไม่เข้าแล้ว ปวด จะซื้อของแล้ว
看着就很热闹的样子。先过来买买，然后
ให้เวลาซื้อของตรงนี้10 นาที
อะไรนะซื้อต้องแบก
导游在这边。
ไม่ใช่หมายถึงตัวโน้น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 
รูปเซาลิมยี เซียวลิมยีทั้งหลาย ของขายหลากหลายจริงๆนะครับท่านผู้ชม อันนี้แควกได้ควักมือได้นะฮะ
然后这边东。